วัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะน้องจะมา unbox หรือแกะกล่องของขวัญวันเกิดที่ได้รับมาจากน้องๆแสนจะน่ารักของเรานะคะ
สุด
ซึ่งของขวัญวันเกิดเนี่ยค่ะทำให้เราจะต้องไปจัด Big Shopping haul จาก Mulberry เพื่อให้เข้าเซตกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง ไลฟ์สไตล์ แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่น ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนเรามา Unbox กันอีกแล้วนะคะกับ Trips in My Memory นะคะ ก็จะเห็นนะคะนี่ค่ะทั้งหมดของเรา ต้องบอกว่าไม่ได้ซื้อในวันเดียวนะคะ แต่วันนี้เป็นวันที่ 10 เดือน 10 ใช่ไหมคะ จริงๆ อันนี้จะมีของที่ได้มาตั้งแต่วันเกิดนะคะ ที่ยังไม่ได้แกะให้ทุกคนดูกันแต่จริงๆแกะดูไปแล้วนะคะ ตอนที่ได้รับมา ก็จะเป็น haul ใหญ่ๆ big big อีก รอบนี้ก็เอาเป็นว่า มอเตอร์ไซค์สัก2คันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า เดี๋ยวให้ดูกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีชิ้นแรกเป็น Marimekko นะคะ เป็นของขวัญวันเกิดที่น้องสาว2คนให้มานะคะ น่ารักนะคะ นี่แกะไปแล้วนะคะ มีคำอวยพรให้ด้วยนี่ แกะให้ดูนะ เรารู้แล้วว่าข้างในเป็นอะไรบ้างนะคะ แต่ว่า อยากให้ดูอยากให้ทุกคนเห็นนะคะ ปีนี้น็อตครบ40 นิดๆแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเราเข้าเลข4แล้วกันนะคะ แล้วหลังจากนี้เราจะอายุเราจะไม่นับต่อไปแล้วนะคะ ก็ไม่ฝากธนาคารไว้นะคะ แค่หยุดแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เพิ่มขึ้นนะคะ นี้เป็นของที่น้องสาวแสนสวย2คน ให้มานะคะ เป็นกระเป๋านะคะ ก็ใส่ได้ทั้งกระเป๋าเครื่องสำอาง แล้วก็ ใช้ได้ทั้งเครื่องสำอาง หรือว่ากระเป๋าใช้เป็นกระเป๋าเงินก็ได้นะคะ นี่จาก Marimekko นะคะ ชิ้นแรกขอบคุณด้วยนะคะสำหรับสองสาวที่ให้มา เขาบอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้เจ๊มีความ สุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจนะคะ สมหวังทุกสิ่งที่ใจปรารถนา Happy Birthday จากน้องสาวสองคนที่แสนน่ารักนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ แล้วเดี๋ยว มีเดี๋ยว ยังไงก็ขอให้น้องสุขสมหวังด้วยเช่นกันนะคะ ชิ้นแรกนะคะ นี่คือของขวัญวันเกิดนะคะน็อตเกิดไปเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมาช่วงปลายเดือนนะคะ อันนี้คือชิ้นแรกนะคะที่แกะไปแล้ว ชิ้นที่2จะอยู่ในถุงนี้ ถุงเขียวนะคะ เห็นกันหรือเปล่า Mulberry นะคะ เพราะเนื่องจากเราได้ของชิ้นนี้มานะคะ มันจึงมีถุงนี้ตามมานะคะ และเมื่อมีถุงนี้แล้วมันก็มีถุงข้างหลังตามมาอีกนะคะ ถุงข้างหลังเนี่ยค่ะ เพิ่งได้มาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ ถุงนี้ที่ได้มานะคะ น้องสาวที่น่ารักอีกคนนึงให้มาเช่นกันเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ เพราะรู้ว่าเราชอบแบรนด์นี้มากๆนะคะ ก็คือ Mulberry จากอังกฤษเนาะ ยังไงก็ถ้าใครยังไม่เคยดู Knot Unbox Mulberry หรือ Collection Mulberry ของ Knot มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ข้างบนให้ดูกันนะคะ ตามไปดูกันได้ว่า Knot มี Mulberry กี่ใบใน Collection ของเรานะคะ เปิดให้ดูกันไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ในนี้ก็จะเป็นก็คือตามปกติค่ะ ก็จะมีการ์ดมาให้นะคะ เป็นใบรับประกันเป็น warranty card นะคะ แล้วก็ในนี้ของชิ้นนี้นะคะ น่ารักมากๆนี่ให้ดูเขาจะห่อกระดาษมาให้นะคะ ข้างในเป็น เนื่องจากชิ้นนี้นะคะ เราทำให้มันจะต้องมีของที่มันต้องใช้ด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นตัว K นะคะ ย่อมาจากตัว Knot นั่นเองนะคะ ตัว K อันนี้เขาจะเป็นเรียกว่า Keyring Enamels นะคะ ก็คือเป็น letter K New Alphabet นะ เป็นรุ่นใหม่ของ Mulberry ที่ออกมา ให้ดูชัดๆนะคะ เป็นตัว K สีออกจะเป็นสี Red Berry นะคะ ตัวนี้ นี่น้องให้มาเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ตัวนี้เนื่องจากมันเป็น keyring ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วมันคือตัวห้อยที่ใช้ห้อยกับสายกระเป๋าของ Mulberry ที่เขาปีนี้ก็มีเป็นของพิเศษนะคะ ที่ Mulberry ออกมาขายก็คือเป็นสายกระเป๋าที่ใช้กับเป็นสายเขาเรียกว่าสายคล้องไหล่นะคะ สายสะพายเนาะที่สามารถใช้กับกระเป๋าใบรุ่นต่างๆของ Mulberry ได้นะคะ ที่เป็นกระเป๋าสะพาย ดังนั้นเมื่อเราได้ keyring มาแล้ว เราจึงจะต้องมีสายนะคะ ไม่งั้นเราไม่มีที่ห้อยใช่ไหมคะ จริงๆมันห้อยกับกระเป๋าก็ได้นั่นแหละ แต่ว่าก็นิดนึงค่ะ เมื่อเรามี keyring แล้ว เราก็เลยจะต้องไปซื้อสายค่ะ ก็เลยเกิดถุงนี้เกิดขึ้นนะคะ อันนี้เพิ่งแกะสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี้เลยนะคะ นี่ห่อกระดาษยังไม่ได้แกะเลยนะคะ แต่ชิ้นนี้ไปรับมาจากร้านเขาได้ประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้เปิดออกจากกล่องเลยนะคะ คนอื่นอาจจะแกะถุงส้มเป็นประจำนะ แต่ตอนช่วงนี้เนาะรู้สึกเนาะจะแกะถุงเขียวเป็นประจำนะคะ ต้องบอกว่าน้องที่ร้าน Mulberry เราซื้อที่เซ็นทรัลชิดลมนะคะBA SA ของเราจะชื่อน้องหน่องเนาะ แล้วก็น้องสา แล้ววันนี้มีน้องบุ้งมาช่วยดูแลเราด้วยนะคะ นี่ กล่องนี้นะคะ ก็จะเป็น accessory เรียกว่าน่ารักน่ารักนะคะ เอาไว้สำหรับทำให้กระเป๋าเรามีสีสันเนาะ เปิดให้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสายกระเป๋านะคะ ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะมี 3 ห่วงนะคะ เอาไว้สำหรับห้อย keyring นั่นเองนะคะ ซึ่งก็บอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเราสามารถ customize ได้เนาะ ก็จะมี alphabet แล้วแต่ว่าเราชอบตัวไหนนะคะ ก็สามารถ ซื้อมาแล้วก็มาห้อยได้เลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ค่ะ ตัวสายเนี่ยที่เขาทำออกมาขายนะคะ ก็จะมีสายตัวนี้ซึ่งเป็นสีแดงนะคะ แล้วจะมี canvas อีก 2 รุ่นนะคะ ตัวสีแดงเป็นหนังแท้ๆทั้งเส้นนะคะ แต่ปรับความยาวไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็น canvas นะคะ canvas จะมี 2 สีนะคะ ตัว canvas ที่เป็นกับสีแทนกับหนังสีแทนเนาะ กับ canvas ที่เป็นสีกับหนังตัวที่เป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวจะมีให้ดูกันเนาะ ตัวนี้ราคาหนังสีแดงนี่ถูกกว่านะคะ เพราะว่าสายสั้นกว่านะคะ ตัวนี้เอามาใช้สำหรับจะเข้าคู่กับตัว Iris ก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าใครจำได้นะคะน็อตมี Small Iris ที่เป็น red สี red lipstick อยู่นะคะ สีนี้ค่ะ ไม่ใช่สีเดียวกับ red lipstick นะคะ ตัวนี้สีชื่อว่า Scarlet red นะคะ เพราะฉะนั้นสีจะเข้มกว่าสี Scarlet จะเข้มกว่าสี red lipstick ออกนิดนึงนะคะ หนังตัวนี้ค่ะจะเป็น small classic grain เนาะ เป็นหนังตัวเดียวกันเลยนะคะ ก็จะมีสแตมป์ Mulberry ไว้ข้างใต้นะคะ ตรงเส้นข้างในของหนังนะคะ เพื่อให้เห็นว่าตัวนี้เป็น Mulberry นะคะ เดี๋ยวจะคล้อง keyring ให้ดูกันนะคะ ว่าถ้าคล้อง keyring แล้วจะเป็นยังไงนะคะ เนื่องจาก keyring ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นอันเล็กๆเนาะ ห่วงเขาจะเป็นอันเล็กๆอะค่ะ ก็คล้องได้เลย เดี๋ยวเราขอคล้องกับอันตรง กลางแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ คล้องกับสายแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จริงๆเราสามารถเลือกคล้องตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วน็อตเอากระเป๋าใบนี้มา เพื่อที่จะลองเปลี่ยนสายให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ เนื่องจากใบนี้ค่ะมันเป็นไตรโทนนะคะ จริงๆจะบอกว่าเป็น3สีเนาะ ก็จะมีสีชมพู สีน้ำเงิน แล้วก็สี navy นะคะ ตัวหนังตัวนี้เป็นสี navy แล้วก็หูจะเป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสายยาวให้ดูกันนะคะ ว่าถ้าเปลี่ยนจากสายยาวเนี่ยเป็นสีแดงนี้เราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตั้งใจมาคนอื่นอาจจะจริงๆตอนน้องเขาลองให้ดูอะค่ะ BA เขาSA เขาลองให้ดู ตอนนั้นจะเป็นน้องสากับน้องหน่องเนาะ ก็คือถ่ายรูปส่งไปให้เราดูในทางไลน์นะคะ พอเราเห็นรูปทางไลน์ ขอดูทางไลน์เลย เพื่อที่จะอยากรู้ว่ามันสีเข้ากับกระเป๋าเรามากน้อยขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะ เห็นเราชอบ แต่เราก็ได้กระทำการมาลองด้วยนะคะ ลองที่ร้านด้วยนะคะ นี่ค่ะ จะทำให้กระเป๋าใบนี้ก็จะมีอีกลุคนึงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกัน นี่ค่ะ ก็จะเป็นเรียกว่าความยาวของสายสะพายแบบนี้สายจะหนาขึ้นนะคะทำให้สายไม่ตกนะถือได้ง่ายขึ้นแล้วก็เป็นเก๋ๆนะคะกับการที่มีเรียกว่ามี alphabet ห้อยอยู่นะคะก็น่ารักน่ารักดีค่ะซึ่งใบนี้ตั้งใจมา ตอนคล้องเนี่ยน้องทดลองให้ดูจะลองกับตัวที่เป็น small iris นะคะซึ่งมีอยู่แล้วด้วยใบหนึ่งเพราะฉะนั้นสายเราสีแดงที่ซื้อมาเนี่ยค่ะจะเข้ากับ red ตัว red lipstick ของเราได้นะคะคือของน็อตเองที่มีอยู่แล้วนะคะคือ small iris แล้วก็ไปเปลี่ยนกับตัวที่เป็น base water ได้ด้วยนะคะแล้วมีตัวกระเป๋าที่เป็นสีครีมอยู่แล้วก็จะมีตัวที่เป็นสีชมพูอยู่ด้วยนะคะแล้วก็มีสีแทนก็เดี๋ยวจะลองดูว่าตัวสายสีแดงเนี่ยมันจะเข้ากับสีกระเป๋าใบไหนได้บ้างนะคะเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนไปดูแต่ว่าตอนนี้ที่ตั้งใจมาซื้อมาไว้สำหรับกระเป๋า2ใบนี้นะคะคือใบนี้แล้วก็อีกใบหนึ่งที่เป็นSmall Iris เนาะ น่ารักไหม ก็ต้องบอกว่า Mulberry ปัจจุบันเนี่ยค่ะราคาเขาอะเท่ากับบินไปซื้อที่อังกฤษนะคะ คือมีการปรับลดลงมาแล้วค่อนข้างเยอะเลยนะคะ 20% ที่ประมาณได้ถึงเกือบถึง 20% เลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องรอฟ้าเปิดนะคะถ้าใครชอบมาคือชอบกระเป๋าหนังแท้ๆค่ะ ซื้อได้นะคะต้องบอกเป็นราคาที่จับต้องได้นะวันนี้แล้วน้องๆบริการดีค่ะคุ้มค่ากับการที่เราจะเสียเงินในราคาเรียกว่าหลักหมื่นหรือหลักพันเนาะพันปลายๆเกือบหมื่นเนี่ย แล้วได้ service บริการที่ดีแล้วก็กระเป๋าคุณภาพดีด้วยนะคะแล้วทุกครั้งที่เข้าไปหาน้องที่ร้านเนี่ยตัวกระเป๋าที่เราถือไปเนี่ยน้องก็จะเช็ดทำความสะอาดให้นะคะอันนี้เป็นบริการที่น้องเขาบริการให้นะคะ เอาละวันนี้เรามาดูกันค่ะว่าสิ่งที่ได้มาเมื่อ อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้นะคะกับหนังสายอะค่ะมีสีแดงใช่ไหมคะมีแคนวาสกับสีแทนนะคะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือมีตัวสีเขียวซึ่งชอบมากๆเมื่อเห็นสายสีเขียวนะคะแต่ตัวกระเป๋ารุ่นแรกที่เขามาด้วยอะค่ะสายตัวเนี้ยมันมากับกระเป๋าที่ชื่อรุ่นว่าดาลี่ซึ่งใบนั้นจะค่อนข้างเล็กมากๆแล้วน็อตไม่ ใส่ของไม่น่าจะพอค่ะตอนทดลองแล้วก็เลยบอกว่า อยากได้สายอะแต่ลองเราจะรอหากระเป๋าสีเขียวมาเพื่อเราจะซื้อสายกับกระเป๋านะคะ เราจะได้สายด้วยนั่นเองนะคะเพราะว่าสายตัวนั้นนะมันเป็นแคนวาสกับตัวอักษรสีเขียวพอดีนะคะแล้วประมาณ1อาทิตย์หลังจากนั้นค่ะหลังจากที่เราคุยกันหลังจากที่ไปซื้อสายสีแดงนั่นเองนะคะก็คืออาทิตย์ที่แล้ว ก็มีกระเป๋ารุ่นใหม่ออกมา1ใบซึ่งเป็นสีเขียวที่ออกมาคู่กับสายสีนั้นพอดีเลยนะคะคือขายคู่กันเลยซึ่งไม่ต้องซื้อแยกต่างหากนะคะไม่ต้องซื้อเพิ่มนั่นเอง ก็คือใบนี้ค่ะหลังจากที่เราเห็นทางไลน์นะคะเราก็ส่งไลน์มาถาม SA เลยนะคะถามน้องๆเลยแล้วก็บอกน้องๆว่า รบกวนเก็บไว้ให้พี่ได้ไหมนะคะน้องก็เก็บไว้ให้1อาทิตย์เต็มๆเลยนะคะคือเราบอกน้องตั้งแต่ศุกร์ที่แล้ว แล้วกว่าจะมีเวลาไปรับเนี่ยค่ะ ก็เพิ่งจะมารับเมื่อวันนี้เลยค่ะ วันที่ 10 เดือน 10 ซึ่งก็จะมีในห้างก็จะมีโปรโมชั่นบัตรเครดิตนะคะ อะไรอะไรก็ตามนะคะ แต่กระเป๋าใบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันนะ ที่เห็นนะคะ เนื่องจากมันมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ มันจึงมี ก่อนจะเปิดกระเป๋าให้ดูเนี่ยค่ะ จะมีของ2สิ่งนี้ตามมาด้วยนะคะ เนื่องจากโปรโมชั่นของบัตร Citibank วันนี้วันที่ 10 เดือน 10 นะคะ Sales ค่ะ แปลว่าอะไร แปลว่าไม่ต้องใช้คะแนนเท่าบัตรเครดิตนะคะ แต่ ซื้อครบ 50,000 บาท เราจะได้ cashback เงินคืน 4,000 บาททันทีนะคะ มันจึงจะต้องให้ถึง 50,000 นั่นเอง กระเป๋าเขาไม่ถึง 50,000 บาทค่ะ นี่คือ 2 สิ่งที่ได้ตามมาเพื่อให้มันถึง 50,000 นะคะ นั่นคืออะไรบ้างนะคะ ก็คือเป็นเซตเดียวกันนะคะ อ๋อ กล่องเนี้ยไม่มีแล้ว ของในกล่องนี่คือกล่องเปล่านะคะ น้องเขาไม่ได้ให้มาหรอ ไม่ใช่นะคะ ก็คือให้น้องเขาคล้องไปกับกระเป๋าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าคืออะไรนะคะ เปิดกล่องนี้ก่อนนะคะ เหมือนของแถมอะค่ะ ปลอบใจตัวเองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามอาจารย์น็อตก็เป็นเหยื่อของการตลาดเสมอนะคะ มันคือกระเป๋าการ์ดค่ะ กระเป๋าที่ใส่บัตรเครดิตได้ แล้วก็บัตรอย่างอื่นได้หลายๆใบนะคะ เป็นสีเบอร์กันดีนะคะ ใบนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 8,000 บาทนะคะ ใบนี้ชื่อรุ่นว่า Small Zip Around Purse นะคะ Small Classic Grain นะคะ คือใช้เป็นกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะคะ เป็นเหรียญใส่เหรียญก็ได้ใส่แบงก์ก็ได้พับเอานะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครชอบกระเป๋าสตางค์ใบเล็กนะคะ ใบนี้ก็คุณภาพดีนะคะ ข้างนอกเป็นหนังเป็น classic grain ทั้งใบนะคะ เพียงแต่ว่าข้างในเนี่ยค่ะ นี่ข้างในจะมี pocket เป็นช่องสล็อตใส่การ์ดเนี่ยค่ะ ได้ประมาณด้านเนี้ย3ช่องนะคะ ด้านนี้3ช่อง ตรงกลางนี้อีก1ช่องนะคะ แล้วตรงกลางอีก2ช่องใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นมันคือใส่การ์ดได้ประมาณ 8-9 ใบ ถ้าใส่ช่องละใบนะคะ ถ้าใส่ช่องละ2ใบก็16ใบใส่สบายๆนะคะ นี่ แล้วก็หนังนิ่มมากนะคะ ก็คือตามคุณสมบัติของ Mulberry ทั่วไปนะคะ แล้วก็ซิปก็คือไม่คมนะคะ ใบนี้สีคือเบอร์กันดีนะคะ ราคาใบนี้ราคาเต็มคือ 8,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระเป๋าการ์ดเรานะคะ จากใบที่เป็นเรียกว่าเป็นของ Mulberry เหมือนกันนะคะ แต่ใบนั้นเป็น Natural Grain ก็คือหนังของ Natural Grain จะมีความยืดง่ายๆนะคะ เดี๋ยวจะหยิบให้ดู ว่าพอใส่ไปแล้วเนี่ย เนื่องจากเป็นคนที่มีบัตรเยอะ นี่คือใบที่ใช้เป็นประจำนะคะ จะสังเกตว่าหนังเนี่ย อันนี้ใช้มาประมาณ 3 ปีแล้วนะคะ นานแล้ว ก็จะค่อนข้างยืดแล้ว แต่ไม่มีความขาดนะคะ ไม่ขาดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเขายืดเท่านั้นเอง ยังนิ่มอยู่เลย ยังดีอยู่เลยนะคะ ยังเป็น สแตมป์ที่เป็นรูป Mulberry ต้น Mulberry อยู่นะคะ ก็คือเป็นรุ่นเก่าปัจจุบันเนี้ย Mulberry เปลี่ยนแล้วนะคะ สแตมป์ของเขาจะเป็นตัว Mulberry แบบนี้ branding แบบนี้แล้วนะคะ เปลี่ยนมานานแล้วด้วยนะคะ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะ ก็ให้เห็นว่ามันเก่าขนาดไหนนะคะ เป็นความทนของ Mulberry นะคะ ที่ยาแนวไม่มีเสียหายเลย ใช้สมบูรณ์สมบันมากนะคะ เรามาดูกันว่าในนี้เป็นอะไร ดีใจมากนะคะ ที่ได้ใบนี้มา ใบไม่ได้ใหญ่เท่าที่เห็นนะคะ มันไม่ได้ใหญ่นะ แต่จุของมากๆนะคะ ใบนี้ก็คือ Mulberry เขาก็จะใส่ตัวที่เป็นถุงผ้าให้นะคะ กระเป๋า Mulberry ทุกใบไม่มี box แต่มีถุงผ้านะคะ เป็นถุงผ้าก็จะรุ่นช่วงนี้ก็จะเป็นผ้าดิบแล้วนะคะ จะไม่เหมือนตัวรุ่นที่เป็นสีเทานะ ก็จะนี่ค่ะอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือสายเป็นสายตัวนี้คือตัวที่อยากได้นะคะ คือเป็น canvas แล้วก็เขียนว่า Mulberry S ก็คือ S 1971 นะคะ คือแบรนด์ Mulberry ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1971 นั่นเองเนาะนี่ค่ะ สายที่น่ารักมากนะคะ แล้วก็ในกล่องที่ตอนแรกมันไม่มีอะค่ะ มันคืออันนี้นะคะ ก็คือเป็นตัว S นะคะ คืออักษรย่อของชื่อ และนามสกุลของน็อตนั่นเองนะคะ ก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่า charm เนาะของสแตมป์ตาต้น Mulberry นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ก็เป็นหนังทั้งอันนะ ขอเอาไส้ออกนะคะ เพราะถ้าสะพายทั้งไส้เนี่ยมันจะดูใหญ่ไปไหมอะน้องใส่ยัดไส้มาใหญ่มากค่ะ ข้างในของกระเป๋าตัวนี้นะคะ จะมีเรียกว่าเป็น pocket ไว้หนึ่งอันนะคะ นี่ ก็คือแล้วก็น้องก็ใส่การ์ดมาให้นะคะ ข้างในการ์ดก็จะมีเป็น instruction นะคะ เป็น care book นั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็น heavy grain and silky craft นะคะ นี่ก็จะมีบอกเลยว่าเป็น care ซื้อวันไหนนะคะ วันที่ 10 เดือน 10 ซื้อที่เซ็นทรัลชิดลมนะคะ มีwarranty มาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้ชื่อ Millie นะคะ Millie นี่ค่ะ ข้างในเนี้ยก็ยังเป็นหนังหมดนะ ตัวนี้ชื่อว่า Small Millie Tote นะคะ Webbing Branding Mulberry Green นะคะ คือสีเลย Mulberry Green เป็นสีพิเศษสำหรับปีนี้นะคะ ที่ Mulberry เอากลับมาทำนะคะ เป็นสีเขียวเข้มๆนะคะ แล้วใบนี้พิเศษกว่าก็คือ กว่าทุกใบ ปกติ Millie ที่ออกมาแล้วตั้งแต่ต้นปีนะคะ จะเป็นสี เดียว ก็คือยังไม่มีการทำ two-tone ออกมานะคะ ใบนี้เป็นสี two-tone นะคะ ก็คือมีสองสีนั่นเอง ก็คือมีสีเขียวแล้วก็สีดำนะคะ ถ้าใครไม่ชอบที่จะ เขาเรียกว่ารูดจนสุดนะคะ สามารถรูดเป็นเขาเรียกว่าเท่าที่ต้องการได้นะคะ ก็จะเป็นแล้วแต่ทรงกระเป๋าอยากให้ย่นขนาดไหนนั่นเองนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ ความน่ารักของกระเป๋า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะใช้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ดูกันนะคะ ว่าถ้าแต่งตัวให้เข้ากับกระเป๋าแล้วจะเป็นยังไงนะคะ พรุ่งนี้ planning คือชุดจะเป็นสีเขียวของ Michael Kors นะคะ แล้วกระเป๋าใบนี้ Millie สีเขียว Mulberry Green ค่ะ แล้วถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Trips in My Memory ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บาย
ภาพภายในของ Millie นะคะ ที่เป็น Tote Bag เนาะอันนี้ก็ใส่ของเข้าไป ต้องบอกว่าทั้งช่องเนื่องจากมันเป็นกระเป๋าช่องเดียวนะคะ ก็จะเรียกว่ากองขยุมลงไปนั่นเองนะคะ แต่ก็หาของได้ไม่ยากนะคะ เพียงแต่ว่าข้างในอาจจะเนื่องจากเป็นสีเขียวก็จะมืดๆนิดนึงนะคะ แต่ก็เนี่ยค่ะ หาได้ง่ายๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้กระเป๋า Marimekko นะคะ ในการใส่accessory ต่างๆของเรารวมไว้ด้วยกันนะ เพื่อให้เราสามารถหาของได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วมาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ